รีวิว Kaveh C0 ควรปั้นดีไหม หลังจากเล่นมา1อาทิตย์แล้วประทับใจตัวละครนี้ไหม สายมะเฟือง4ดาวอย่างพี่เว่เนี่ยไปรอดไหมฮะ และถ้าเกิดว่าให้ tier list ตอนนี้ล่ะ ให้ tier อะไร ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาว่าด้วยตัวละครนี่เลยพ่อหน้าสวยหน้าหล่อคนนี้นะครับผมกับพี่ Kaveh ของเรานั่นเองครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปรีวิวหลังจากเล่นไป 1 อาทิตย์นะครับผมมาดูกันว่าทิศทางของตัวละครนี้เนี่ยผมประทับใจมากขึ้นหรือน้อยลงยังไง ที่สำคัญเลยตัวเนี้ยใครได้มานะตอนนี้ควรปั้นหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ เติมผ่าน UID ได้ด้วย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาเริ่มต้นกันที่status ของ Kaveh กันก่อนเลยนะครับ Kaveh เนี่ยจะสนใจอยู่ 2 ค่าเป็นหลักๆครับ คือ 1 คือค่าชำนาญธาตุครับ ของผมอยู่ที่ 807 เนาะ แล้วก็อีกค่าหนึ่งครับ คือฟื้นฟูพลังงานของผมอยู่ที่ 203.6 ครับ อันนี้เตือนไว้นิดนึงนะครับ เรื่องของฟื้นฟูพลังงาน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะต้องการเล่นพี่ Kaveh จริงๆนะ อันนี้เป็นหนึ่งในค่าที่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าการวนสกิล ulti ของเขาสำคัญมากครับ อาวุธผมใส่เป็น Mallet Flower นะครับผม ตรงนี้จะมีชำนาญธาตุอีก 96 เนาะ อาร์ติแฟกต์ใส่เป็นเซต4 Flower of Paradise Lost นะครับ ดอกไม้ ขนนกครับ นาฬิกาฟื้นฟูครับผม ถ้วยชำนาญธาตุแล้วก็หมวกชำนาญธาตุครับ กลุ่มดาวนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มดาวที่0เนาะพรสวรรค์ผมอัพเป็น 666 นะครับผม ถ้าต้องการอัพพรสวรรค์พีเวตัวของสกิล ulti นะครับผม เวลาเราเพิ่มเลเวลมันจะเสริมเรื่องของ Dendro Core แรงขึ้น ตอนนี้ช่วยเสริมนิดๆหน่อยๆครับ อันนี้อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะ เรามาที่การโจมตีปกตินะครับ อันนี้ฟันปกติเลยไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ชาร์จโจมตีก็จะเป็นการหมุนติ้วๆรอบตัวแบบนี้ ส่วนในสกิลธาตุของเขานะครับ จะใช้ในการสแกนมะเฟืองรอบตัวให้ระเบิดออกมาทำ damage ทันทีครับ ซึ่งในสกิลธาตุเนี่ย การที่มันจะต้องสแกนให้มะเฟืองทำ damage ให้ระเบิดนะครับผม แปลว่าจะต้องมีมะเฟืองอยู่แล้ว ซึ่งการให้เกิดมะเฟืองเนี่ย เราจะต้องให้ monster เนี่ยติดน้ำแล้วก็ติดไม้ถึงจะเกิดมะเฟืองก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะไม่คุ้มค่าครับกับการแบบว่าใช้สกิลธาตุอย่างเดียวในการเอามาสแกนระเบิดตัวนี้ครับ cooldown ของสกิลธาตุเนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับ มาถึงข้อดีข้อเด่นแล้วก็จุดเด่นมากๆของตัวละครอย่าง Kaveh ครับ คือสกิล ulti ของเขาครับผม มีความสามารถในการย้อมอาวุธเป็นธาตุไม้ได้ ต่อไปนี้แหละเขาจะทำให้การผลิตมะเฟืองของเราเนี่ยง่ายขึ้นครับ ซึ่งในตัวสกิล ulti เองนะครับผมก็จะมีโบนัสความเสียหายของ Dendro Core เพิ่มขึ้นมานะ อย่างณเลเวล6เนี่ยก็ประมาณ 88% นะครับซึ่งตัวนี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะตัวของพี่ Kaveh เท่านั้นนะครับตัวละครในทีมของตนเองทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าสร้างความเสียหาย Dendro Claw เนี่ยก็จะระเบิดแรงขึ้นครับซึ่งสกิล ulti นี้นะครับคือข้อโดดเด่นมากๆของพี่เวก็เลยบอกทุกคนครับว่าตัวของฟื้นฟูพลังงานสำคัญมากเลยครับสกิลนี้เนี่ยมีระยะเวลาต่อเนื่องอยู่ที่ 12 วินาทีครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยแต่ว่าพอลองใช้จริงๆแอบน้อยไปนิดนึงเหมือนกันนะครับส่วน cooldown เนี่ยมันนานครับผม 20 วินาทีเลยทีเดียวแล้วก็ใช้พลังงานธาตุค่อนข้างหลอดใหญ่เลยคือ 80 หน่วยด้วยกันครับยังไม่พอครับผมความสามารถของพี่ Kaveh ของเรานะครับผมจะมาถูกเสริมในตัวของพรสวรรค์ติดตัวด้วยครับคือเมื่อเราเนี่ยถูกตัวของ Dendro Claw ปกติแล้วเวลาเราโดน Dendro Claw เนี่ยมันจะเป็นปัญหากับชีวิตเราจะทำให้เราตายง่ายๆแต่พี่ Kaveh ของเรานะครับจะเอาค่าชำนาญธาตุเนี่ยมาฮิวครับผมเวลาโดน Dendro Claw 1ทีฮิว1ทีโดน Dendro Claw อีก1ทีก็ฮิวอีก1ทีครับอันนี้เอฟเฟกจะเกิดได้ทุกๆ 0.5 วิเราก็จะมีการฮิวอยู่เรื่อยๆครับซึ่งจะฮิวอยู่ที่ 300% ของค่าชำนาญธาตุนั่นหมายความว่าถ้าผมชำนาญธาตุ800 ก็ฮิวทีละ 2,400 ครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และพรสวรรค์ติดตัวอีก1อันนะครับระหว่างระยะเวลาของสกิล ulti เมื่อเราทำการโจมตีปกติลงไปนะครับผมเราจะได้ค่าชำนาญธาตุมาอีก 4 ชั้นนะครับชั้นละ 25 หน่วยก็คือ 100 หน่วยนั่นเองครับซึ่งถ้าเรามาวงสกิลดีๆนะครับผมสกิล ulti แล้วก็อีก 2 สกิลพรสวรรค์ติดตัวเนาะเสริมกันเป็นอย่างดีครับรวมไปถึงสกิลธาตุเนี่ยก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับผมระหว่างเปิดสกิล ulti เราจะใช้สกิลธาตุเนี่ยวนไปเรื่อยๆครับเพื่อช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานด้วยแล้วก็เป็น damage ธาตุไม้เพื่อเอาไปช่วยทำปฏิกิริยาเสริมเข้าไปด้วยครับ สำหรับการจัดทีมของตัวละครอย่าง Kaveh นะครับผมต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมเชียร์แล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับก็คือทีมของนีโร่นั่นเองครับผมตัวละครนี้ครับผมสำคัญมากๆเลยครับสำหรับตัวของทีมพี่ Kaveh ครับคำถามคือถ้าเกิดว่าไม่มีนีโร่เล่นมะเฟืองของ Kaveh คนเดียวดีไหมคำตอบของผมให้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับว่าไม่เชียร์ครับผมเพราะว่าเวลาเราเอาพี่เว่เนี่ยไปทำ damage ในสนามนะครับผมกว่าจะผลิตมะเฟืองกว่าจะเริ่มกระตุ้นนะครับผมยิ่งใครไม่มีกลุ่มดาวสูงๆอย่างกลุ่มดาวที่6ด้วยการกระตุ้นก็จะลำบากมากและตัวของมะเฟืองเนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับในขณะที่เราเนี่ยจะต้องใช้ตัวของ Kaveh เนี่ยในสนามสูงมากแต่ว่ามะเฟืองไม่ได้ทำ damage ได้ถี่ได้บ่อยขนาดนั้นครับผมก็เลยไม่เชียร์เลยครับสำหรับกรณีใครที่ไม่เล่นนีโร่นะครับส่วนทีมที่ผมจะเชียร์นะครับผมก็จะมีนีโร่เนาะเกาะคู่มากับ Kaveh เลยครับและถัดมาครับผมด้วยความที่พี่ Kaveh เนี่ยเขาจะมีพรสวรรค์หรือว่ากลุ่มดาวด้วยนะครับผมโดยเฉพาะกลุ่มดาวที่4เนาะในเรื่องของการให้เขาเนี่ยเป็นตัวปิดปฏิกิริยาครับแล้วเขาเป็นตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุสูงด้วยก็เหมาะสมกับการปิดปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวละครติดน้ำถี่ๆมาครับเราก็เลยใส่ซิงชิวมาครับและอีกหนึ่งตัวละครครับผมตัวละครสล็อตสุดท้ายอันนี้เอามาไว้เอาชีวิตรอดครับผมจะใส่เป็นคุณหมอก็ได้ หรือจะใส่ตัวละครอย่างโคโคมิก็ได้ หรือถ้าไม่มีจริงๆ ก็อาจจะใส่มาเป็นบาบาร่าแบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งการใส่ตัวละครธาตุไม้เพิ่มเนี่ยก็ต้องระวังครับว่าหมอเนี่ยจะไปแย่งเรื่องของปฏิกิริยาธาตุของ Kaveh นะครับ ทีมที่ผมเชียร์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราไปลงดัน damage นะครับผมเราก็จะเปิดด้วยนีโร่ก่อนเลย ulti ซิงชิลเสร็จปุ๊บมา ulti Kaveh ต่อ แล้วให้ Kaveh เนี่ยยืนตีครับผม ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าเราเนี่ยสามารถผลิตมะเฟืองได้อยู่เรื่อยๆครับ และถ้าเราสังเกตบนหัว monster ดีๆ หัว monster เนี่ยจะเป็นน้ำครับ แล้ว Kaveh เนี่ยจะเป็นคนปิดไม้ลงไปครับผม ซึ่งโดยรวมแล้วเท่าที่ผมเล่น Kaveh มาทีมนี้คือสนุกมากๆเลยครับ อย่าง Kaveh นิโร่แล้วก็ซิงชิวอย่างนี้ครับ ส่วนใครที่เล็งเอาไปต่อปฏิกิริยาอย่างเบ่งบานหรือว่า Hyper Bloom นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ เพราะว่าพี่ Kaveh เนี่ยอุตส่าห์เป็นสายชำนาญธาตุผลิตตัวของมะเฟืองออกมาแรงๆแล้ว เราก็ต้องมาหาตัวละครอื่น ที่มาปิด Hyper Bloom หรือว่าเบ่งบานที่ชำนาญธาตุสูงไปอีก มันก็จะซ้ำซ้อนกันนะครับผมอยากให้จบแค่ตัวของงอกเงยหรือว่ามะเฟืองเท่านั้นครับ เรามาสรุปเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังของพี่ Kaveh กันครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาเป็นตัวละครที่ไม่ตายง่ายๆครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของการโดนมะเฟืองที่แรงแล้วตายได้ครับ ตอนนี้ถ้าเราเล่นพี่ Kaveh เนี่ยเราก็จะหมดปัญหานี้ไปครับ เหมาะสมมากๆเลยครับกับทีมมะเฟือง อีกหนึ่งข้อดีก็คือเขาเนี่ยเวลาเปิดสกิล ulti เนาะเขาก็จะช่วยเร่งในเรื่องของ damage ตัวของมะเฟืองโดยภาพรวมให้แรงขึ้นครับเป็นตัวยืนสนามได้ตัวเองไม่ได้ตายง่ายๆ แล้วก็สามารถติดธาตุไม้หรือว่าฟันเป็น damage ธาตุไม้เนี่ยได้อยู่เรื่อยๆครับ เป็นระยะเวลา 12 วินาที นี่คือภาพรวมของ Kaveh เลยครับ อีกหนึ่งข้อดีของสายมะเฟืองนะครับก็คือสามารถเก็บ monster กลุ่มได้เป็นอย่างดีครับ เวลา monster มาเยอะๆนะครับ damage มะเฟืองเนี่ยมันก็จะไปโดนตัวอื่นข้างๆด้วย มันเลยสามารถเก็บ monster กลุ่มได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับผมสำหรับตัวละคร Kaveh หลังจากที่ผมได้เล่นมา 1 เลยครับผม ตัวละคร Kaveh เนี่ยจะมีความ fix อยู่ในทีมที่เป็นมะเฟืองแบบนี้นะครับผมโดยเฉพาะทีมนี้เนาะความหลากหลายในการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับผมและถ้านับ damage pure ๆของเขาเลยนะครับ damage ไม้ pure ๆเนี่ยก็ไม่น่าสนใจนะครับรวมไปถึง damage มะเฟือง pure ๆของเขาด้วย ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการผลิตนิดนึงครับผมก็อาจจะมีความลำบากนิดหน่อย และอีกหนึ่งมุมนะครับผมที่สำคัญมากเลยคือเรื่องของสกิล ulti เนี่ยมีระยะเวลา 12 วินาที แต่มี cooldown ถึง 20 วินาทีครับ ถึงแม้ว่า 12 วินาทีเนี่ยเหมือนจะดูยาวนะครับ แต่พอเอาไปใช้จริงๆ เป็นตัวละครดาบใหญ่ครับ เขาจะค่อยๆฟันนิดนึงครับ พอผ่านไป 12 วินาทีเนี่ยอาจจะฟันได้ไม่หลายทีมากนะครับเมื่อกี้เราพูดในเรื่องของข้อดีการตี monster กลุ่มกันไป มันก็จะมาพร้อมกับอีกข้อหนึ่งที่ควรระวังครับ ก็คือการตี monster เดี่ยวเนี่ยก็จะไม่ดีมากนักนะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Kaveh เนาะผมเนี่ยประทับใจประมาณหนึ่งทุกคน แต่ก็จะประทับใจอยู่ในเฉพาะทีมที่เป็นตัวของนิโร่นะครับ ทีมอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ภาพรวมถือว่าเล่นได้เล่นดีเฉพาะทางนิดนึงครับ และตัวละครอย่าง Kaveh นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยจะไม่ค่อยเชียร์สำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่ปั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรก ๆของ ID ครับเพราะว่าเรื่องของทีม comp อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้หลากหลายมากนักนะครับเหมาะกับคนที่มีตัวละครพอสมควรแล้วนะครับผมแล้วก็ตั้งใจจะเล่นทีมมะเฟืองโดยเฉพาะเนาะโดยเฉพาะนิโร่ทุกคน ถ้ามีการให้ tier ของตัวละครอย่าง Kaveh นะครับณตอนนี้ผมขอให้ไว้ที่ tier A ครับผม เพื่อนๆล่ะ ถ้าเกิดว่ามอง Kaveh นะตอนนี้เล่นกันมาแล้วรู้สึกยังไงครับ ใครชอบไม่ชอบตรงไหนมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลย และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ที่ผมเอามาฝากกันนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 109,281 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็พี่เวก็ขอตัวไปผลิตมะเฟือง สแกนมะเฟืองต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.